สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายาพาแซ่บอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ก็มาสายแอ๊บแบ๊วอีกแล้วเนาะค่ะ
En?
<laughs> สายจุ
Drukt allemaal.
สายลาบก้อยเนาะค่ะเนาะ
Nee.
แจ่วบีขมๆ ก้อยขมๆ เนาะค่ะเนาะ แซ่บ ก่อนยายาสิพาไปกินข้าวแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ ยายามีเรื่องสิอยากเว้า ก็คือว่าหว่าง 3 มื้อที่แล้ว โรงเรียนลูกชายน่ะ ในห้องเดียวกันน่ะ ติดโคโรนาสามคน มีคนหนึ่งที่ติววิชากับ
En?
ลูกชาย
Wacht even.
ซ้ำบ่หนำหนักไปกว่านั้นอีก หมู่สนิทแมทธิวน่ะ
Zo.
ลูกชาย มาเล่นอยู่บ้าน อาทิตย์หว่างหั้นนี่ เบิดมื้อเลย เช้า เที่ยง บ่าย แลง ขลุกอยู่กับห้องแมทธิว แอนเดรียก็ไปเล่นนำ
Nou, kom hier.
สุดท้ายเป็นโคโรนา ยายานี่ โอ้ย บ่เป็นอันอยู่ นอนบ่หลับ สิหลับนี่ก็เป็นใจหวิวๆ หายใจบ่ออก เครียดหลายนะพี่น้อง เครียด เครียดคักอีหลี ยอมรับ บัดทีนี้หว่างวันอังคาร ตอนแรกว่าสิให้พ่อเขาพาไปเทสเนาะ โคโรนาเทส วันจันทร์ ฮู้เรื่องวันอาทิตย์ ทีนี้วันจันทร์ยายาบ่พร้อม คำว่าบ่พร้อมนี่หมายถึงว่า หนึ่ง ย้านว่าเป็นโคโรนาแล้ว ชีวิตสิปรับเปลี่ยนไปจั่งใด ชีวิตสิอยู่ไปจั่งใด สิดูแลรักษากันไปจั่งใด เพราะว่าประเทศนี้เขาบ่พาไปโรงบาลเนาะค่ะเนาะ ฮู้ๆ กัน ถ้าแม่นผู้ใดติดตามข่าวทางยุโรปเรื่องโคโรนาเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่หนักอีหลีเพิ่นสิบ่พาไปโรงบาล บัดทีนี้ก็ย่าก็มาเป็นคัก คำว่าเป็นคักหมายถึงว่าไอคัก ไอคัก ก็เลยย้านว่าถ้าเกิดแมทธิวเป็นโคโรนา ย้านย่าติดนำแมทธิว ก็เลยสิให้ไปตรวจกันสองคน แต่วันจันทร์น่ะ ยายาบ่พร้อม คือแบบย้าน คือความย้านมันย้านหลายนะคะ ย้าน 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 ย้านทำใจบ่ได้ ถ้าเกิดเรื่องบ่ดีนะคะ ก็เลยปรึกษาพี่ที่ฮัก ที่เคารพฮักกันเนาะค่ะเนาะ พี่คนไทย ก็บ่เชิงว่าปรึกษาก็เว้าให้ฟังว่าเกิดอิหยังขึ้น ก็ว่าบ่ทันอยากไปเช็กเพราะย้าน ลาวเลยให้สติว่าย้านตอนนี้กับย้านตอนหน้ามันก็บ่ต่างกันดอก สู้ว่าเรารู้ตอนนี้ให้เร็วที่สุด เราก็บ่ต้องรอหลายมื้อ ถ้าเป็นเราก็เตรียมการดูแลรักษากัน ถ้าบ่เป็นก็โชคดีไป สิบ่ต้องท่าโดนว่าซั้นว่า ให้สติยายานะ เพราะว่ายายายอมรับว่ายายาสติหลุดคักอีหลี ทางบ้านก็บ่โทรไปบอกเพิ่น เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นคิดนำ ก็เลยตัดสินใจแบบใจดีใจงามแบบคุมสติตัวเองได้แล้ว ผีคนไทยให้กำลังใจแล้วเนาะ ดังแดงๆ ไห้หัวก็แล้ว ไห้เพราะว่าดีใจว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อน <laughs> ก็เลยวันอังคารยามเช้าก็เลยบอกแฟนว่าฉันพร้อมแล้วเธอ ฉันบ่ย้านแล้ว อิหยังสิเกิดก็ต้องเกิด ถ้าบ่ติดก็โชคดีไป ถ้าติดถ้าเป็นเราก็ดูแลรักษากันไป ฉันพร้อมรับทำใจได้แล้ว อิหยังสิเกิดก็ต้องรับ บอกกับสามี สามีคือว่าแล้วแต่ยายา ไปตรวจวันจันทร์เลยก็ได้ เพราะแต่ยายาหยุดว่าจะเพิ่มไป ลาวก็เข้าใจความรู้สึกยายาเนาะ วันอังคารก็ไปตรวจ อีก 2 มื้อได้สิรู้ผลแม่นบ่ คือ 48 ชั่วโมงกับ 2 มื้อ พี่น้องเอ้ย เป็นบุญ เป็นบุญ ทั้งย่าทั้งลูกชายแมทธิวบ่ติดโคโรนา มื้อคืนเพิ่นโทรมาบอกว่าย่าบ่เป็น ก็ดีใจไปครึ่งหนึ่งแล้ว ก็เหลือแมทธิว เพราะว่าเพิ่นบ่ทันโทรมาบอก หลังจากนั้นประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง แล้วเพิ่นโทรมาบอกยามค่ำเนาะ อันแฟนลาวก็บ่ได้รับโทรศัพท์ ก็ได้รับมื้อนี้ยามเช้า เกี่ยวกับแมทธิว ปรากฏว่าแมทธิวก็บ่เป็นโคโรนา ก็เป็นหยังบุญอยู่พี่น้อง ยายานี่แบบว่าบ่เป็นอันอยู่หลายเสียบ่ ยายาพยายามข่มใจตัวเองว่า เออ อย่าเป็นหยัง อย่าเป็นหยัง อย่าติด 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 อย่าเป็น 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 แบบว่าภาวนาว่าบ่ ทั้งย่าทั้งอันแมทธิวว่าอย่าเป็น อย่าติดจั่งซี้นะ ภาวนาอย่างเดียวเลย ก็ผลก็ออกมาว่าบ่เป็นบ่ติด ก็โชคดีค่ะ ยายาแบบส่ำยกภูเขาออกจากอกเลยนะ แบบว่าบ่ ทั้งสองคนบ่เป็นนะ ก็ดีใจคักนะ แบบว่า ทั้งลูกชายทั้งย่าบ่เป็นโคโรนาจั่งซี้นะก็ดีใจคัก ก็เลยบอกให้สามีว่าเธอเธอซื้อเนี่ยมาให้ฉันฉันสิฉลองซั้นดอกฉลองไห้นี่บ่แม่นไห้หยังเดะพี่น้องไห้ญ้อนว่าดีใจซวงใจว่าลูกชายกับย่าบ่เป็นโคโรนา มาเว้าให้ฟังเนาะมันเป็นหยังที่วิกฤตคักอีหลีอยู่ฮอลแลนด์600,000กว่าคนติดมันเป็นอิหยังที่หนักหนาสาหัสค่ะฮอลแลนด์ก็ประกาศปิดประเทศล็อกดาวน์
Direct van je.
ปิดร้านค้าปิดทุกอย่างบ่ปิดแต่ซุปเปอร์เพราะว่าคนก็ต้องอยู่ต้องกินเนาะ5 อาทิตย์ถ้าบ่ดีขึ้นก็สิปิดไปเรื่อยๆนะคะย่าดีไห้เพราะว่าดีใจว่าทั้งย่าทั้งลูกชายบ่เป็นก็เลยขออนุญาตมาฉลองว่าบ่เป็นบ่ติดโคโรนาค่ะตอนนี้ยายาก็ดีใจซวงใจสำบายใจคักไห้นั่นล่ะลูกสาวหล้าก็ไห้ฮู้ว่าย่าบ่เป็นก็ไห้ฮู้ว่าอ้ายบ่เป็นก็ไห้
<laughs>
เอาสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
มาค่ะมากินข้าวฉลองนำยายาฉลองที่ว่าทั้งย่าทั้งลูกชายบ่เป็นโคโรนาเนาะค่ะเนาะ Ik praat voor ik blij
Ja.
voor jullie niet geen corona.
Nee, gelukkig.
Ja เว้าให้ย่าฟังว่าข้อยเฮ็ดคลิปข้อยเว้าข้อยดีใจว่าซุมเจ้าบ่เป็นโคโรนาเลาก็เออๆโชคดีค่ะว่าซั้นขอโทษเด้อพี่น้องเด้อแม่ย่าอดบ่ได้อีหลี
Mama,
จ้า
mag ik deze proberen eten? Proberen?
Nee, nee.
Waarom?
Kan niet ลูกแต่ดิโอ้ยลูกสาวขอกินลาบพี่น้องกินบ่ได้
Nou, Mama.
Nee, kan niet en die.
Daarom die?
Alles kan niet, liefie.
Rijst.
Dit kan straks, oké? Mama wil doen voor jou. เพิ่นมักข้าวโรยเกลือลูกสาวตอนเพิ่นบ่มีแรงยายาก็นึกได้ว่าตอนเป็นเด็กน้อยยามบ่มีแรงแม่เอาข้าวโรยเกลือให้กินนะก็เลยอยากให้ลูกสาวสัมผัส กับตอนที่ว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อย ก็เลยเฮ็ดโรยข้าวกิโรยข้าวใส่โรยเกลือใส่ข้าวให้เพิ่น เพิ่นมักเพิ่นแซ่บเพิ่นถูกใจบัดเนี่ย Eventje แอนเดีย eventjes นะลูกนะ
Ja.
ดีใจ
Lachen, mami.
จ้าลูกดีใจทั้งน้ำตา
A, B, C, D, A, B, C, D. In the morning, brush your teeth. In the morning, brush your teeth. A, F, G, H. A, F, G, H. Hurry up and
Leave มามาร์ควิดีโอลูกอาชีพ leave โอเค
Ja.
บอกลูกสาวเงียบๆแม่เฮ็ดคลิปอยู่ ฮะ
Even naar oma toe gaan. Deze bank even geluid maken. Dat doet ze altijd, deze bank.
Oh ja.
แซ่บคักพี่น้อง
Die gaat toch altijd geluidjes
แซ่บในความ
laten?
Ja.
ดีใจซวงใจ สำบายใจพี่น้อง
Dan maken totjes.
Oh ja. Nee.
Niet echt een mes.
Niet meer.
Dit is niet echt een mes.
Oh.
โชว์พี่น้องฉากไหม
Dit is echt, dit is
ฉากต้นคริสต์มาส
Er zit ook in mijn handen. Dit is lipstift, hè? Dit is lipstift.
Ja.
Ah.
แซ่บพี่น้อง
Is hier rood?
Nee.
Broek. Zie je rood?
Ja.
Ja.
Pas op je oog.
Even deze kant op.
เมืองไทยดีคักแล้วค่ะที่คุมโคโรนาได้ เป็นอีหยังที่วิเศษคักอีหลีค่ะอีหลีเด้ทั่วโลกเพิ่นยกย่องประเทศไทย
Nee.
ยายาก็ภูมิใจอยู่ว่า
Dadelijk.
ประเทศบ้านเกิดเมืองนอน คุมโคโรนา คุมโควิด-19 20ได้ปลื้มใจภูมิใจเพราะว่าเจ้าของเป็นคนไทยนะคะประเทศไทยเฮ็ดดีนายกเฮ็ดดีก็ยกย่องเนาะค่ะเนาะ
Het is echt lief, lief, nee.
ยายามาบอกข่าว
En special.
ดีว่าลูกชายย่าบ่เป็นโคโรนาเนาะค่ะเนาะ ดีใจ ซวงใจสำบายใจคัก ก็เลยฉลองโดยการกินซอยจุ๊กินก้อยเนาะค่ะเนาะ
Is het pijn?
ก็
Nee.
Oh ja.
สิ่งใดที่ยายาทำบ่ดีบ่ถูก
Bye.
Nee.
บ่ถูกต้องยายาก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ บางเที่ยเฮ็ดคลิป
En nu?
บ่มีสาระหรือว่าเรื่อยๆ
Nee.
Nee.
ไปก็บ่ถูกใจไผก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ
Dat? Dat
ยายาสิ
Nee.
เฮ็ดตามสไตล์ของยายาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแบบนี้ กินแบบนี้
Dat?
ทำแบบนี้
Nee.
เฮ็ดตามธรรมชาติ
Dat?
Nee.
ของยายาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้อาจสิมีเรื่องบ่ดีแล้วก็
Dat?
Ja, dat wel een beetje.
เรื่องดีปะปนนำ เรื่องบ่ดีก็คือว่าย้านลูกกับย่าเป็นโคโรนา เรื่องดีก็คือว่าบ่เป็นจั่งซี้ล่ะ ค่ะ
Dat pijn?
Nee.
ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะเนาะ
Ook niet.
Oh ja.
จากยายาพาแซ่บ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Niet zoenen.
Nee.
Mag ik even weg?